หยุดจากการค้าขายก็เริ่มมาปลูกผัก ตอนแรกปลูกแค่สองสามแปลงค่ะ ปลูกสองสามแปลงคือว่าทดลองหนูไม่มีความรู้ค่ะหนูไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกษตรอาศัยว่าทดลองเอาค่ะลองผิดลองถูกปลูกตายไปไม่เป็นไรค่ะหนูปลูกใหม่ค่ะปลูกคะน้าค่ะกวางตุ้งผักบุ้งค่ะแล้วก็ปลูกผักเวทแต่ว่าผักเวทของหนูอร่อยค่ะเห็นลูกค้าบอกว่าอร่อยมากกรอบเพราะอาจจะเป็นเพราะการถึงน้ำการหมักดินของหนูมากกว่าค่ะ ราคาดีนะคะปลูกทุกอย่างที่ชอบค่ะ อยากปลูกอะไรชอบกินอะไรก็ปลูกนี้ก็มีคะน้าผักบุ้งกวางตุ้ง ผักสลัดค่ะมะระบวบ ถั่วพูฝักถั่ว แล้วก็มะเขือเทศหนูก็คิดว่าทำโรงเรือนโรงเรือนหนูเนี่ยกันฝนได้แน่นอนค่ะและกระบะชั้นทำไมเขาก็คือว่าชาวบ้านก็ถามว่าทำไมต้องทำกระบะชั้นด้วยเพราะลดแรงงานหนูค่ะการที่เราทำกระบะชั้นขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้อง ก้มๆเงยๆในการทำ เวลาเราปฏิบัติงานการทำหญ้าการ ดูแลก็ง่ายค่ะการที่เราจะหมักดินลงในกระบะชั้นเนี่ยเราเหนื่อยแค่ครั้งเดียวเราไม่ต้องไปสับดินทุกๆครั้งที่เราจะต้องปลูกผักค่ะ ดินที่หนูหมัก ลองปลูกนี้หนูก็จะมีดินมีมูลสัตว์มีมีขุยมะพร้าวค่ะแล้วก็แกลบดำค่ะ ถ้าว่าดูดินที่ว่ามันด้านๆหน่อยหนูก็จะใส่แกลบดิบถ้าว่าถ้าใส่แกลบดิบหนูก็จะไม่ใส่ ไปเรื่อยๆค่ะเวลาที่เราใส่ในกระบะชั้นเนี่ยหนูจะไม่เอาดินลงจากกระบะชั้นนะคะเวลาหนูจะปลูกใหม่เนี่ยหนูก็จะใส่แค่มูลสัตว์ปุ๋ยหมักรดน้ำหมักแบบนี้ค่ะทิ้งไว้สักเจ็ดวันแล้วหนูก็ปลูกใหม่ได้เลยค่ะ
อืม อ๋อพอ พอ พอขึ้นพอขึ้นเสร็จ
เวลาหนูปลูกผักเนี่ยแมลงกินเป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็จะฉีดน้ำหมัก
อืม
ฉีดน้ำหมักฉีดน้ำปุ๋ยหมักอะไรแบบนี้ค่ะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะน้ำหมักที่หนูปลูกผักใช้ฉีดผักสลัดก็จะมีผสมพวกน้ำซาวข้าวถั่วเหลืองกา
หมักไว้นานไหมกว่าที่เราจะปลูกได้
รส มะละกอฟักทองค่ะ แต่แต่ว่าถ้าเป็นที่ว่า ใช้กำจัด แมลงก็จะมีพวก ยาเมาแบบนี้ค่ะเหล้าน้ำส้มสายชูก็หมักไว้ค่ะว่าถ้าดูว่าแบบแมงยุ่งเยอะๆหนูก็ฉีดการตลาดดีค่ะ ผักผักไม่พอขาย <laughs> ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ว่าเป็นโรคมะเร็ง จากอบตโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเวลาหนูโพสไปเขาก็จะเห็นว่าเออช่วงนี้มีผักอะไรนะเขาก็จะสั่งสั่งค่ะหนูก็อยากจะบอกว่าเออการทำการทำเกษตรนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะมันอยู่ที่ใจของเรานะคะคือว่าถ้าใจรักทำได้ค่ะการผิดพลาดมีค่ะการทำเกษตรมันเป็นอาชีพที่ ฟังแล้วก็คือว่าไม่ได้มียศมีอะไรแต่มันมีความสบายใจค่ะการที่คุณได้มองสารเขียวสีเขียวแบบ สบายใจมากค่ะหนูเป็นคนชอบปลูกผักเวลาตอนเช้ามาหรือว่าเวลาตอนไหนที่เข้ามาสวนผักหนูก็มีความสุขมากค่ะการทำเกษตรไม่ใช่อาชีพที่ว่า รายได้ต่ำนะคะแต่บางคนที่ทำแล้วก็เขาก็มีรายได้ดี